ช้างหมาใส่กันตะแล้ว เขาไม่รู้หรอกว่าผมมีอะไร ผมมีเวฟไง เวฟเธอหน้าจวดเจอกาแล็กตัสเลย ผมเชื่อว่าอย่างนั้น มั้ง โอเค เวฟไป ตาเจ็บ โอ้โหเจ็บสองใบ เฮ้ย นี่ไง ตามคำขอไง จัดให้เลยครับพี่ตั๊ด พี่ตั๊ดน่าจะจัดให้เลยนะ เอาโดนผมดิ กาแล็กตัส ลงภูเขาลงให้กาแล็กตัสครับ ระเบิดดาวทีนี้ ติดเท่ากับสแนป